สวัสดีครับ มาพบกับช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ทริปวันนี้นะครับก็มารีวิวนะครับ เป็นอะไหล่ของเครื่องซักผ้านะครับผมตัวนี้เป็นปลอกสวมแกนมอเตอร์นะครับปลอกสวมแกนมอเตอร์ ขนาด สิบมิลนะครับแล้วก็ สิบสอง มิลนะครับผมตัวนี้จะเป็นขนาด สิบสอง นะครับเป็น รูเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขนาด สิบสอง มิลนะครับ รูใหญ่นะครับก็ ตัวนี้นะครับราคาปอกละยี่สิบบาทนะครับปอกละยี่สิบบาทนะครับค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับ ราคาเท่ากันนะครับอันละยี่สิบนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งห้าตัวนะครับอันละยี่สิบค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับตัวนี้สนใจก็ทักแชทสอบถามกันมาได้นะครับผมที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับหรือเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมก็ย้ำนะครับตัวนี้เป็นปลอกสวมแกนมอเตอร์นะครับซึ่งอยู่ในมูเล่นะครับ ในมูเล่ ของปันแห้งนะครับ มันจะฝังอยู่เวลาเราขันน็อต ก็ขันน็อตออกก็จะเห็นพลาสติกข้างในมูเล่นะครับก็มีขนาดสิบมิลนะครับด้านซ้ายสิบมิลด้านขวาสิบสองมิลนะครับราคาเท่ากันนะครับอันละ ยี่สิบบาทนะครับค่าจัดส่งสี่สิบบาทนะครับก็ สนใจก็ทักกันมาได้นะครับผมย้ำนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สี่ สาม หนึ่ง สอง สอง เก้า สอง หนึ่ง นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า ห้า นะครับผมก็โอเคนะครับผมทริปนี้นะครับผมทริปรีวิวนะครับ ปลอกสวมแกนมอเตอร์นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณครับ